สวัสดีครับ อันนี้เป็นสวนใหม่นะครับ ที่รังสิตนะครับ ก็ได้ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีสวนที่อยู่ข้างบ่อนะครับ ที่มีบ้านอยู่เรียบร้อยนะครับของคุณชวลิต อันนี้เป็นทางเดินเดิมนะครับ ทางเดินเดิมนะครับ ตรงนี้อาจจะมีว่างอยู่นิดนึงอาจจะปลูกดอกไม้นะครับ เป็นพวกดอกคอสมอสนะครับ เพื่อปรับอารมณ์ของสวนของเรานะครับ ให้มีความน่ารื่นรมย์มากยิ่งขึ้นนะครับ ครับผมก็ตัวทางเข้านะครับ ก็จะมีถนนมารับอยู่ตรงช่วงตรงกลางนี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับก็จะมีพืชที่เป็นภาพรวมแบบนี้นะครับ ก็คือมีพืชที่ปลูกเป็นสวนครัวที่เป็นแปลงนะครับ ส่วนผักสลัดนั้นเราจะปลูกบนโต๊ะนะครับ ผักสลัดจะปลูกบนโต๊ะนะครับ แล้วก็พวกผักเป็นผักที่เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะยืนต้นนะครับ ก็จะเป็นพวกมะนาวมะกรูดอะโวคาโดฟิก แล้วก็อะไรต่างๆนั้นเราจะปลูกรอบข้างนะครับ ด้านรอบนะครับ ส่วนมะเขือเทศเชอรี่นะครับ มะเขือเทศเชอรี่นะครับ จะอยู่ในโรงเรือนขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ อยู่ในโรงเรือนตรงนี้ แล้วก็เมลอนก็จะปลูกกันอย่างละครึ่งๆนะครับ มะเขือเทศเชอรี่ เมลอน แตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะปลูกในโรงเรือนกรีนเฮาส์ตัวนี้นะครับ ทางเดินก็จะเป็นคอนกรีตให้แบบนี้นะครับ เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็สวนจะต้องสะอาดสวยงามนะครับ ในส่วนของต้นกาแฟนะครับ กาแฟอยู่ตรงไหน ต้นกาแฟอยู่รอบรั้วนะครับ อยู่รอบรั้วตรงนี้นะครับ ต้นกาแฟนะครับ แล้วก็มันเบอรี่นะครับ ผมจะสลับกาแฟมันเบอรี่ กาแฟมันเบอรี่นะครับ หรืออาจจะปลูกด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้อาจจะเป็นกาแฟ ด้านนี้อาจจะเป็นมันเบอรี่นะครับเนาะก็แต่ฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านตัวบ้านเนี่ย ฝั่งด้านตัวสระเนี่ย เราจะไม่ปลูกอะไรนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะบังสวนนะครับ เวลาวันหน้าเราเปิดร้านอาหารนะครับ ก็จะได้เห็นแบบนี้นะครับ จะได้เห็นสวนนะครับ มองไปเห็นสวนนะครับ ส่วนตัวรั้วนั้นก็จะเป็นรั้วไม้ไผ่ที่ผมทำสำเร็จให้เลยนะครับ ดูนะครับ ก็จะเป็นรั้วไม้ไผ่แบบนี้นะครับ สูงประมาณ1เมตรนะครับ สูงประมาณ1เมตรนะครับ เป็นรั้วแบบจัดให้มันเป็นสัดส่วนนะครับ ว่าเนี่ยเป็นโซนสวนนะครับ คุณจะเข้ามาทะลุทลายเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ต้องเข้าตามประตูที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นสวนรั้วไม้ไผ่แบบนี้นะครับ ส่วนพวกนี้เป็นต้นไม้เดิมนะครับต้นมะม่วงเดิมนะครับต้นมะม่วงเดิมนะครับต้นมะม่วงเดิม เอาละมาดูในแปลงดินที่เราปลูกนะครับเราก็จะยกแปลงขึ้นมานะครับ ก็จะปลูกพวกพริกต่างๆนะครับพริกต้องการพริกอะไรนะครับที่ริสมานะครับ มะเขือนะครับกะเพรานะครับโหระพา ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายอะไรต่างๆนะครับพอเราจะปลูกด้านนอก นะครับตรงแปลงนอกนะครับเป็นแปลงแบบนี้เลยดูแลง่ายนะครับ แปลงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราจะขึ้นแปลงยกแปลงขึ้นมามีการคลุมพลาสติกกันหญ้าอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับ ส่วนโต๊ะปลูกผักสลัดนะครับสลัดเนี่ย list มาว่าต้องการอะไรนะครับผมก็จะปลูกให้เป็นถุงๆนะครับเหมือนกับที่ ได้ปลูกให้ลูกค้านะครับดูนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวสลัดนะครับ <coughs> ก็จะเป็นโต๊ะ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 แบบนี้เลยนะครับอยากได้สลัดตัวไหนอยากได้ผักตัวไหนบอกนะครับเราสามารถ ใส่ปลูกเป็นถุงแบบนี้ นะครับเวลาเรา move ไปกรุงเทพไปแล้วพวกนี้มันก็จะไม่ได้ช้ำนะครับ ก็เอาไปเป็นถุงเลยนะครับแล้วก็ปลูกใหม่ทดแทนเท่านั้นเอง นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับสวยงามแล้วก็สะอาดนะครับ ในกลุ่มของต้นฟิกนะครับอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับฟิกนะครับมะเดื่อฝรั่งนะครับเพราะว่าอาจจะมี 2-3 สายพันธุ์นะครับก็ปลูกเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวนะครับ2 3 4 สายพันธุ์เพราะว่าตัวฟิกเนี่ยเท่าที่ดูมานะครับมีหลายสายพันธุ์มากนะมีพันธุ์อิสราเอลพันธุ์ญี่ปุ่นพันธุ์ อะไรอิตาลีอะไรพวกนี้นะครับมีเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองสั่งมาอย่างละ 2-3 สายพันธุ์นะครับเอามาทดลองดูว่าตัวไหนมันให้ผลผลิตก่อนแล้วก็เอาตัวนั้นใช่ไหมฮะตัวไหนมันอร่อยก็ได้ตัวนั้นนะครับแล้ววันข้างหน้าเนี่ยถ้าต้นมันโตเนี่ยเราขายกิ่งมันด้วยนะ เราขายกิ่งมันได้ด้วยนะครับต้นฟิกนะครับก็เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งก็จะเป็นพวกพืชสวนครัวไปนะครับเช่นมะนาวมะกรูดอะไรพวกนี้นะครับ เลมอนอะไรพวกนี้นะครับก็อยู่แถวเป็นเซตเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปนะครับเนาะปลูกแถวหนึ่งประมาณ 4-5 ต้น 4-5 ต้น 4-5 ต้นนะครับซึ่งผลผลิตก็น่าจะพอดี นะครับ เราจะ ไม่ปลูกเยอะๆเป็นสวนเพื่อเหลือเยอะๆไม่เอาแบบนั้นนะครับ แล้วมาดูต้นกาแฟและกับมันเบอรี่นะครับก็คือต้นหม่อนหวานนะครับก็จะปลูกแบบนี้นะครับสลับกันไปข้างรั้วนะครับเพราะว่า ผมจะได้เดินสายระบบน้ำหยดเนี่ย มาอีกเส้นหนึ่งนะครับเพื่อจะ เอามาให้กับ ต้นมันเบอรี่ ต้นกาแฟนะครับเราจะปลูกรอบรั้วแบบนี้นะครับก็จะได้สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สรุปว่านะครับในพื้นที่1ไร่นะครับเราจะได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ลงมือได้เลยนะครับเนาะ ครับผมขอบคุณนะขอบคุณมากนะครับ ผมจะรีบลงมือให้เลยนะครับขอบคุณครับ